สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า ผึ้งที่ผมทำไว้หรือว่ามันเข้ามาหรือยังครับผมมาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ เข้ามาแล้วครับ บินเข้าบินออกนะครับผม ผ่านไปแค่เก้าสิบกว่าวันเองนะครับผม
อืม สองตัว
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
อืม
ผมประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับผมท่านผู้ชม ซึ่งยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับผม มันเพิ่งมาอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
อืมออกมาแล้ว
เข้าออกเข้าออกเหรอ อันนี้ยังเพิ่งมันนั่นก็
โอ้โหบินออกเยอะอีกแล้วครับ
มาถึงหน้าอันนี้เพิ่งเยอะ
ออกไปแล้วครับผม โอ้โหบินเข้าบินออกครับผม เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหบินเข้าไปอีกแล้วครับ
ไหนที่ไหน
ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ